สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ First Impression วันนี้นะฮะผมอยู่ที่โครงการใหม่ของศุภาลัยนะฮะต้องบอกว่าโครงการนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็น rare item มากๆนะครับที่นี่คือศุภาลัยพรีเมียร์สามเสนราชวัตรนะครับโครงการเนี่ยต้องบอกว่ามีรายละเอียดต่างๆเยอะมากนะครับเหมาะกับกลุ่มคนพักอาศัยที่เป็นกลุ่มครอบครัวขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะฮะรายละเอียดของโครงการเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันครับ
ศุภาลัยพรีเมียร์สามเสนราชวัตรนะครับความโดดเด่นของทำเลเนี่ยจัดว่าเป็น rare item โครงการหนึ่งเลยนะเพราะด้วยทำเลย่านนี้นะครับไม่ค่อยมีโครงการคอนโดมิเนียมสูงเกิดขึ้นได้มากนักแม้ทำเลจะจัดว่าอยู่ในเมืองชั้นในนะใกล้แหล่งงานชุมชนตลาดใหญ่แต่ด้วยย่านเนี่ยค่อนข้างใกล้กับสถานที่ราชการอย่างกรมสรรพสามิตแต่ก็เรียกว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าทำให้รอบๆโครงการเนี่ยดูโล่งมากๆนะครับแม้ความสูงเนี่ยจะสูงเพียงแค่สิบเจ็ดชั้นเท่านั้น โครงการตั้งอยู่บนถนนนครชัยศรีนะครับใกล้สี่แยกราชวัตรและตลาดศรีราชวัตรย่านนี้ก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องของกินมีร้านอาหารเก่าแก่ชื่อดังเพียบในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรจากตัวโครงการเนี่ยมีสถานที่ราชการมากมายนะครับทั้งกรมสรรพสามิตหรือว่าโรงเรียนใกล้ๆก็อย่างสามเสนวิทยาลัยโรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูเป็นต้นนะครับโรงพยาบาลวิชัยยุทธใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนที่ใกล้ที่สุดก็เป็นด่านพระรามหกห่างไปแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับตัวโครงการเนี่ยอยู่บนที่ดินประมาณสองไร่สองงานนิดๆนะครับศุภาลัยเนี่ยเขาเลือกแบรนด์ศุภาลัยพรีเมียร์มาลงนะซึ่งเป็นแบรนด์ระดับ segment บนนะครับแต่ว่าด้วยแนวคิดในการต้องการคงอัตลักษณ์ของเมืองเก่านะครับในย่านชุมชนนี้เนี่ยทางศุภาลัยเนี่ยเขาก็เลยเลือกแนวคิดการออกแบบเนี่ยมีการนำศิลปะลายไทยชั้นสูงนะครับอย่างลายประจำยามมาเป็นแนวคิดในการออกแบบนะครับมีการลดทอนส่วนต่างๆให้เกิดความหรูหราและก็มีความร่วมสมัยนะครับ
ต้องบอกแบบนี้ครับสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยต้องบอกว่าความคิดของศุภาลัยเนี่ยคือเขาพยายามจะใส่อะไรที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับพื้นที่ส่วนกลางหลักๆเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้น สิบเจ็ด นะคะอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือส่วนของ Relax Sky Lounge นะครับก็เป็นพื้นที่สามารถนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานนั่งพักผ่อนได้นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าวิวเปิดโล่งนะโครงการเนี่ยความสูง สิบเจ็ด ชั้น แต่ด้วยความที่พื้นที่บริบทของบริเวณนี้เป็นย่านเมืองเก่าเพราะนั้นกฎหมายควบคุมความสูงของอาคารเนี่ยก็เลยถูกบังคับใช้เพราะฉะนั้นแถวนี้จะไม่ค่อยเห็นมีตึกสูงมาบัง ส่วนของพื้นที่ฟิตเนสเนี่ยก็อยู่บริเวณด้านหลังนะครับเขาก็มีการใส่เครื่องออกกำลังกายนะครับทั้งส่วนที่เป็น cardio เอง หรือว่าส่วนที่เป็น weight training เองเนี่ยเพียงพอกับ สองร้อยสี่สิบแปด ยูนิตแน่นอน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าที่นี่เองเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่จอดรถนะฮะที่นี่ให้ที่จอดรถมากถึง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีทั้งส่วนที่เป็น conventional parking แบบปกติ แล้วก็ส่วนที่เป็น automatic parking นะครับที่ผมชอบมากๆเลยเพราะว่าหลายๆโครงการที่เป็น automatic parking เป็นลิฟต์แบบนี้เขาให้ลิฟต์ที่สามารถเอารถ เอส ยู วี รถตู้ราคาสูงเนี่ยเข้าใช้งานได้ด้วยนะฮะก็มีความน่าสนใจมากๆ แล้วก็ยังมีส่วนของ อี วี Charger นะครับสำหรับส่วนของสระว่ายน้ำนะครับก็มีการออกแบบให้เป็น Infinity Edge Pool นะครับตัวสระว่ายน้ำเองเนี่ยจะถูกยกขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะจะมีการทำ buffer ไว้นิดหนึ่งครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เราเจอสระว่ายน้ำที่อยู่บนดาดฟ้าเนี่ยเสียงมันอาจจะไปรบกวนผู้อยู่อาศัยที่บริเวณชั้นที่อยู่ด้านล่าง แต่ที่เนี่ยเขาก็มีความคิดใส่ใจรายละเอียดนะฮะทำให้ผู้อยู่อาศัยชั้นล่างเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะถือว่าคิดอย่างรอบคอบมากๆเลยนะฮะแล้วก็ส่วนของสระว่ายน้ำเองนะครับก็มีการแยกโซนนะฮะเป็นส่วนของ Active Pool นะครับยาวถึง สิบหก เมตรเลยทีเดียวนะแล้วก็ส่วนของ Kids Pool เนี่ยที่หลายๆ ครอบครัวสามารถพาลูกตัวเล็กๆเนี่ยมาเล่นได้อย่างปลอดภัยนะก็ถือว่าคิดละเอียดรอบคอบนะครับตอบโจทย์ของคนอยู่อาศัยในทุกกลุ่มทุกวัยเลยครับ
สำหรับห้องพักอาศัยนะครับที่นี่จะเน้นห้องใหญ่ให้พื้นที่ใหญ่ตามสไตล์ศุภาลัยครับโดยหนึ่งห้องนอนเนี่ยจะเริ่มที่ สามสิบแปดถึงห้าสิบสอง ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับและสำหรับห้องตัวอย่างที่โครงการจัดเตรียมให้ดูในวันนี้เนี่ยจะเป็นขนาดห้อง สาม ห้องนอนและก็ สอง ห้องนอนครับ
ครับมาดูที่ห้องโครงการศุภาลัยพรีเมียร์สามเสนราชวัตรกันนะครับโครงการนี้อย่างที่บอกคือเขาเน้นจับตลาดกลุ่มครอบครัวนะครับไซส์ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอย่างห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเป็นห้องแบบ สาม ห้องนอน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับเข้ามาเนี่ยในห้องนี้นะความพิเศษที่ผมรู้สึกได้อย่างแรกเลยความพิเศษของพื้นที่ฮะด้วย common area ที่ค่อนข้างใหญ่อย่างตรงนี้เขาก็จัดเป็นส่วนของพื้นที่ที่เป็น living area นั่งดูทีวีนั่งคุยเป็น area ที่สมาชิกในห้องเนี่ยสามารถมาใช้เวลาร่วมกันได้นะด้วยความที่เป็นห้องแบบ สาม ห้องนอนเนี่ยอาจจะมีสมาชิกในบ้านเนี่ยประมาณสัก สี่ คน ห้า คนเนี่ยเรียกว่าเพียงพอแน่ๆไม่อึดอัดเลยนะฮะนี่คือความพิเศษที่ศุภาลัยเขาทำได้ดีในหลาย ๆ โครงการอยู่แล้ว เรื่องของการบริหารพื้นที่นะครับสิ่งที่เห็นได้อย่างหนึ่งคือตัวแอร์ที่เขาให้เนี่ยเขาติดแอร์ที่เป็นแบบ cassette type นะฮะด้านบนเนี่ยเป็นแบบอ่า one way นะผมรู้สึกว่ามันให้ feeling การอยู่อาศัยเนี่ยดูมีความพรีเมียมมากขึ้น ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยถ้าเห็นเห็นนะก็ประมาณสัก สองจุดเจ็ด เมตรนะฮะเรียกว่ามีความสูงโปร่งเลย แล้วก็ตรง living area เนี่ยจะได้กระจกบานใหญ่นะครับแล้วก็ออกไปตรงระเบียงได้ ห้องนี้เองเนี่ยเขาให้จุดที่เป็นจุดระเบียงเนี่ยมากถึง สาม จุด คือส่วนในส่วนของตัว living area ด้านนอกนะครับแล้วก็ระเบียงในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องครัวนะครับตรงนี้ด้วยความเขาดีไซน์ให้เป็นครัวปิดนะฮะแล้วก็มีตัวชุดครัวที่เป็นชุดครัวมาตรฐานแบบนี้เลยนะฮะ top เป็นหินสังเคราะห์นะครับแล้วก็มีตัวตู้แขวนด้านบนให้มี accessory เก็บพวกชุดอุปกรณ์ทำครัวนะให้ให้นะครับแล้วก็ให้แม้แต่ hob กับ hood นะฮะนี่คือบอกว่าด้วยความเป็น premium segment ของทางศุภาลัยเขานะเขาก็ให้มาเต็มนะฮะยกเว้นตัวไมโครเวฟที่เป็นแบบฝั่งอันนี้อาจจะต้องหามาติดตั้งเพิ่มเติมเอาฮะแต่ว่าด้านหลังตรงนี้เองอ่ะก็มีการแบบปูกระเบื้องเป็น backsplash ไว้ให้พื้นด้านล่างตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องเหมือนกัน ระยะของครัวเนี่ยผมว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงจังเนี่ยดูนี่พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับนี่ อ่าแล้วยังมีระเบียงอีกหนึ่งจุดที่บริเวณ Master Bedroom นะฮะระเบียงที่อยู่ในห้อง Master Bedroom เนี่ยเรียกว่าโหทั้งกว้างทั้งยาวนะสามารถวางชุด Coffee Table อยากเอาไปนั่งชิลๆชมวิวกินกาแฟเช้าๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะฮะตัว Master Bedroom เองเนี่ยเรียกว่าพื้นที่เหลือเยอะมากๆนะครับนี่ถ้าตรงนี้นะผมว่าวางเตียง Queen Size ได้สบายๆนะครับอันนี้ก็ส่วนความสูงเนี่ย สองจุดเจ็ด เมตรเหมือนกันนะฮะเรียกว่าความสูงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยในส่วนของพื้นที่เป็นห้องนอนหรือว่าพื้นที่อยู่บริเวณ living เนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็น เอส พี ซี นะฮะก็เป็นวัสดุรุ่นใหม่ที่หลายๆโครงการเนี่ยเริ่มนิยมใช้แล้วเพราะว่าทนทานทนรอยขีดข่วนอะไรได้ดีมากๆนะครับสำหรับห้องน้ำที่อยู่ในห้อง Master Bedroom นะครับความพิเศษเขาคือจะมีตัวอ่างอาบน้ำแบบ full size มาให้ด้วยนะแล้วก็ห้องน้ำในทุกๆห้องเนี่ยเขาจะติดตั้งตัวระบบที่เป็นระบบน้ำร้อนมาให้นะฮะก็เรียกว่าอันนี้ไม่ต้องทำเพิ่มและโครงการเขาติดตั้งมาให้นะครับมีทั้งระบบหัวก๊อกหัวผสมนะครับสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้าเนี่ยโครงการเลือกใช้ของ American Standard นะครับผมว่าซีรีส์นี้สวยมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในตัวห้องน้ำเองเนี่ยก็มีการติดตั้งกระจกเงาบานใหญ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับห้องนอน สอง แล้วก็ห้องนอน สามเนี่ยก็พื้นที่เนี่ยเรียกว่าไม่ได้เล็กเลยนะครับสามารถวางเตียงแบบ Queen Size ได้ทั้ง สอง ห้องเลยนะครับห้องนอนหนึ่งเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมาใช้ห้องน้ำในบริเวณพื้นที่ส่วนกลางของห้องนะครับสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะว่าในหลาย ๆ โครงการเนี่ยหรือว่าหลาย ๆ ห้องเนี่ยไม่ค่อยได้เตรียมมาให้คือพื้นที่ที่เป็น storage เก็บของนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาเตรียมมาให้ในห้องแบบสามห้องนอนห้องนี้นะครับ พามาดูห้องอีก type หนึ่งนะฮะเป็น type แบบ สอง ห้องนอนนะครับ จริงๆแล้วในตัวโครงการในทุกๆห้องเนี่ยเขาติดตั้งตัว digital door lock มาให้แล้ว อันนี้ก็ถือว่าให้ของ Samsung มาสเปคก็ดีเลยทีเดียวนะฮะมี passcode แล้วก็คีย์การ์ดได้นะครับ ตัวห้อง type เนี้ยฮะเป็น สอง ห้องนอนแบบ two bed one bath นะครับห้องครัวมันจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแบบครัวเปิด สังเกตว่าพื้นเนี่ยก็จะเป็น เอส พี ซี ตลอดทั้งห้องเลยนะฮะแต่ว่าความพิเศษอย่างที่ผมบอกคือ เอส พี ซี อ่ะถึงแม้มันจะอยู่ในส่วนครัวนะครับแต่มันก็มีความทนทานทำความสะอาดอ่ะก็ถือค่อนข้างง่ายทนกว่าลามิเนตแน่นอนนะฮะส่วนพื้นที่ด้านนี้เองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยก็สามารถเป็น double access เข้าได้ทั้งฝั่งห้อง Master Bedroom เอง แล้วก็เป็นฝั่งที่เข้าด้านนี้นะครับคนที่เป็นแขกหรือว่าคนที่นอนในห้องนอน สอง ได้นะครับห้องนี้เป็นห้อง two bedroom แบบ หกสิบสาม ตารางเมตรนะครับ ตัว common area ที่เป็น living area แล้วก็ dining area เนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในส่วนพื้นที่เดียวกันนะฮะส่วนห้องนอนที่เป็นห้องนอนเล็กเนี่ยก็จะเป็นอยู่บริเวณด้านนี้นะเขาทำเป็นกระจกแบบบานสไลด์ สาม ตอนสำหรับกั้นสัดส่วนของห้องนอนนะเพราะฉะนั้นห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับแต่ว่าสามารถเดินออกมาไม่ไกลเนี่ยเดินมาใช้ห้องน้ำในพื้นที่ส่วนกลางของห้องได้นะครับสำหรับ Master Bedroom เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะ ตรงนี้มีพื้นที่เหลือๆ โครงการเขาก็เอา daybed มาวางให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่ายังมีพื้นที่เอาไว้นั่งเล่นนั่งดูทีวีได้ส่วนของห้องน้ำเนี่ยอย่างที่บอกคือห้องนี้เขาก็จะได้เป็นห้องน้ำแบบ Double Access นะฮะตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็สามารถบิวได้บานใหญ่เลยนะนี่โครงการเขาก็บิวให้ดูนะแล้วก็นี่ลึกได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็น สอง ห้องนอนเนี่ยที่ให้พื้นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่สองห้องนอนเนี่ยเขาเริ่มที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรถึง เจ็ดสิบสองจุดห้า ตารางเมตร
นี่คือ Rare Item ยืนหนึ่งย่านสามเสนราชวัตรอย่างแท้จริงนะครับ โครงการเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะ บนทำเลที่ไม่พลุกพล่านเลยนะฮะ แม้ว่าจะอยู่ในกลางเมืองมากๆ รอบๆโครงการเนี่ยก็มีแหล่งการใช้ชีวิตที่สามารถใช้ชีวิตได้จริงในทุกๆวันนะครับ เดินไปในรัศมีไม่เกิน ห้าร้อย เมตรจากตัวโครงการเนี่ยก็เรียกว่ามีร้านค้าร้านอาหารตลาดสดมากมายนะครับ จากเดินทางเข้าเมืองก็ง่าย ใกล้ถนนสายสำคัญสำคัญแล้วก็ทางด่วนนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่เหมาะการอยู่อาศัยพักผ่อนจริงๆครับ Supalai พรีเมียร์สามเสนราชวัตรคือคำตอบนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดมิเนียมในย่านสามเสนราชวัตรพระราม หก เนี่ย ราคาโครงการตอนนี้เริ่มที่ ห้าจุดสองเก้า ล้านบาท หรือเฉลี่ยราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตรนะครับ โครงการพร้อมให้เข้าอยู่ได้แล้วกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Prop Tomorrow กันไว้ทุกช่องทางนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็เราจะพาคุณไปชม First Impression โครงการต่อๆไปครับ